กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน สนับสนุนโดยบัตรกดเงินสดยูเมพลัส ยาสีฟันซอลส์ ซูซูกิสวิฟใส่ บ้านและคอนโดโดยลลินพร็อพเพอร์ตี้ ไทยประกันชีวิต ชุดชั้นในบีมีบายวาโก้ คั่วกลิ้งปลาแมคเคอเรลตราสามแม่ครัว
จังหวัดที่ 8 จะผ่านเข้าไปในรอบที่ 2 เพื่อชิง 1 ล้านบาทจากรายการ อยุธยาหรือสมุทรปราการ คะแนนของน้องโดนัทก็คือ โอ้โหปิดกันหน้าดู เต็ม 1,000 นะครับกรรมการมีคนละ200คะแนน มาแล้วครับ971 คะแนนครับ
ถ้าจะชนะนี่ต้อง 976 ขึ้นไปมาดูครับคะแนนของน้องมะยมจากพระนครศรีอยุธยา คือ คะแนนที่ต้องการคือ 976 นะ 976 ครับคือตัวเลขที่ต้องการ ถ้าทำได้ไปต่อ 971 คะแนน
ไม่ถึงครับ 971 ครับ
971 ครับ
เท่ากันเลย
เพราะฉะนั้นนะจังหวัดที่มีโอกาสเข้าไปลุ้น1 ล้านจาก ASC GS1 นะครับเป็นจังหวัดสุดท้ายนะครับจังหวัดสมุทรปราการ สัปดาห์หน้าครับท่านผู้ชมครับรอบที่ 2 ของฤดูกาลนี้แล้ว
เชียงรายปะทะขอนแก่นครับ
พบกันวันอังคารหน้านะครับกิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านวันนี้ลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ
สัปดาห์หน้าเชียงรายปะทะขอนแก่น
แม่จ๋าแม่มาลาลับดับสูญ สิ้นบุญแม่ ไป
ไม่เจอ กันนานคิดถึง จังเลย
วันนี้ผมพูดเต็มปากว่าเข้าตากรรมการ
นี่
หลังละครจบ
ค่ะต้องขอขอบคุณนายกเทศมนตรีเมืองผักไห่และกำลังใจทุกๆกำลังใจเลยนะคะที่เป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะชาวผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะไว้โอกาสหน้าพวกเราจะมาคว้าล้านใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ
อบต.แหลมฟ้าผ่าผ่านเข้ารอบที่2แล้วนะคะช่วยเชียร์พวกเราด้วยนะคะสมุทรปราการค่ะ
เมื่อน้ำหมดไป ทำไงดีใช้น้ำให้น้อย หมุนเวียนใช้ซ้ำกักเก็บไว้ใช้ ช่วยกันประหยัดน้ำนะครับ